นี่ชัดเจนเนี่ยข้างในเนื้อสีอีกสีหนึ่งเป็นสีเทาๆนะ
ครับ
เพราะความร้อนส่องไม่ความร้อนลงไปไม่ถึง ก็ไม่เกิดการออกซิเดชันระหว่างดินแร่ธาตุในดินกับออกซิเจน
อืม ครับ
ก็เลยทำให้มีผิวบางๆเฉพาะที่ความร้อนลงไปถึง
ด้านหลัง
ถ้าเป็นพระเนื้อดินเผาเนี่ยเผาด้วยความร้อนสักสี่ร้อยองศา คืนกับวันเนี่ยรับรองพระความร้อนลงไปทะลุไปหมด ก็ทำให้เกิดเป็นออกซิเดชัน เกิดเป็นสีเดียวกันหมดทั้งองค์ แต่ถ้าเป็นพระเนื้อดินดิบเนี่ยถูกความร้อนตามธรรมชาติคือแสงจาก ดวงอาทิตย์ เช้ามาเย็นกลับเช้ามาเย็นกลับเนี่ยทำให้ความร้อนไม่สามารถจะนำไปถึงข้างล่างได้ข้างในได้ ก็เลยทำให้ถูกความร้อนเฉพาะผิวๆข้างในก็ไม่ได้ถูกความร้อน
อืมครับ
ก็เลยทำให้ ไม่เกิด ออกซิเดชันไม่เป็นออกไซด์